ในสมัยรัชกาลที่ห้าเราจะเห็นว่าการตัวที่เดิมเลย การการครอบคลุมปลาสเตอร์แล้วก็เราแสดงให้เห็นเลยว่าพระ
ถวายหนังสือที่ระลึกแด่พระศรีวิสุทธิวงศ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารขอเรียนเชิญครับ
แง่ของ การบริการความรู้ทางด้านวิชาการผ่านการแสดงโบราณวัตถุ การวัฒนธรรม เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน และสร้างความเคลื่อนราชภัฏนครปฐมวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร โดยด้วยความอนุเคราะห์ของท่านเจ้าว่า การจัดกิจกรรมย่อยที่น่าสนใจอาทิเช่นนิทรรศการพิเศษเรื่องเหล่าสัตว์ที่แอบซ่อน กิจกรรมเสวนาทางวิชาการในประเด็น ชุดภาพถ่ายเก่าการบุกเบิกงานโบราณคดี นครปฐม ซุ้มสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจังหวัดนครปฐมและขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้และผมขอเรียนเชิญท่านให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการในลำดับต่อไปขอขอบคุณครับ
ค่ะ เรียนท่าน ค่ะเรียนท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะท่านปรีชาดิลกพรเมธีค่ะท่านอรุณศักดิ์ขิงมณีท่านอดีตอธิรองอธิบดีกรมศิลปากร ท่านร้อยเอกบุญยฤทธิ์ฉายสุวรรณค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี ท่านวัฒนธรรมจังหวัดค่ะท่าน ท่านสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะท่านแรงงานจังหวัดค่ะท่านคลังจังหวัดท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดท่านผอ.สำนักพุทธจังหวัดนะคะท่านท่านรองนายกอบจค่ะ ทางท่าน ท่านพันตำรวจเอกอาชิรวัฒน์ถาวรเจริญวัฒน์ค่ะท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมนะคะท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิทักษ์พงษ์ป้อมปราณีท่านรองอธิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมแล้วก็ท่าน อาจารย์วิรัตปิ่นแก้วด้วยนะคะท่านอดีต อธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วม งานในวันนี้นะคะส่วนคนรุ่นหลังได้เห็นถึงคุณค่าของวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานของ จังหวัดนครปฐมของเรารวมทั้ง ประเทศไทยของเรานะคะซึ่งต้องขอขอบคุณและขอชื่นชมทางคณะผู้จัดงานในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมศิลปากรและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ตามที่ท่านผู้อำนวยการศิลปสำนักศิลปากรที่สองของสุพรรณบุรีได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะผ่านรูปแบบกิจกรรมภายใต้โครงการดังกล่าวซึ่งก็คงจะมีกลุ่มเป้าหมายส่วน หลักๆก็คงเป็นในส่วนของเด็กและเยาวชนประชาชน
แต่ที่เราจะนำเสนอเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าตำนานขององค์พระปฐมเจดีย์พญากงกับพญาพานนะคะ ในการที่เราเอาข้อมูลเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาที่คนแก่ๆก็เล่าให้เราฟังมาแต่งเป็นแหล่แล้วเราก็ได้ ร้องท่องทำนองเข้าไปเพื่อให้เด็กรุ่นหลังอะค่ะเขาได้ทราบความเป็นมาของอดีตของพญากงและพญาพานผู้สร้างพระปฐมเจดีย์อะค่ะ
เอ่อเพราะว่าการร้องแหล่เนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาเอาไว้สอนนาคค่ะเวลาบวชพระมีแหล่นะคะก็เป็นการสืบสานตำนานที่ทำให้คนรุ่นหลังได้ฟังแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวไม่ลืมเหมือนกับการเล่านิทานนะคะแล้วเดี๋ยวรับฟังกันนะคะ จะสาธก ยก นิทานนะอันดีตตั้งการ มานานนมนั้นเรื่ององค์นางพระประถม นะเจดีย์ทุกวันนี้ฝูงประชาชน
เข้าขึ้นคำนับ กันสับสนตั้งแต่ต้นจะมีเหตุอย่างไรนะว่าตัวของฉันจันอักนะพิมพ์บายให้ท่านคลายความสงสัย
ท่านนะผู้เฒ่านะท่านเล่าไว้ว่าแต่เดิมนั้นไซมีมาแต่โบราณนะพระยาปองทรงพระยศนะเธอมีโอรสยอดสงสาร
เมื่อคลอดออกมา ไม่ช้านานนะว่าพระผู้บานก็ให้โหนทำนายโหนหยิบนักกระดานนักขึ้นหานคุณนักกองกราบทูลว่าโอรสสา
ของเท้าไทยที่ได้เกิดมานาจะล้างชีวันพระองค์ถึงอันตันรายนาด้วยพระเคราะห์ร้ายขัดชันตา
พระยากงนะท่านทรงฟังชนละในไหลหลัง ตั้งซ้ายขวา ว่าโอ้โอ้โอ้ อันนิจจาว่าเป็นกรรมเวลา แต่ปางใด
คลอดจ้า
สัตว์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งจริงแล้วพวกสัตว์นางไม้พวกสัตว์พวกเนี่ย แน่นอนว่าสัตว์ที่คนมาจาก มันจะ
นี้ครับก็จะเป็นนรสิงห์ก็จะอยู่ในนี้ด้วยก็เนี่ยครับเราวาดเป็นตัวการ์ตูน อันนี้อยู่ที่เออ
โบราณสถาน นี่คือเจดีย์สมัยพระเราอยู่ใกล้กับพระเจดีย์ สมัยเจดีย์เจดีย์ ภาพภาพนะครับ นะครับแล้วก็ทาง ช่วยอาสา มองไปเพราะว่า
คือลองไปดูว่าสัตว์ตัวนั้นอยู่ตรงไหนของพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมระบายสีใบหน้า แล้วก็พับรูปสัตว์ตรงนี้นะคะ อันนี้
จ้า อ้าวลืมไปเหรอ ไปไหน นะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นการแลกเปลี่ยนค่ะ ก็คือว่า คือถ้าเกิดสังเกตนะคะ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเนี่ยนะคะในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเนี่ยเราจะเจอว่ามันจะมีของที่มาจากตะวันออกกลางอยู่ คือทางฝ่ายไทยเนี่ยก็กับฝรั่งเศสจะมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะพันนะคะศิลปะตะวันออกแห่งชาตินะคะ ของฝรั่งเศสหรือว่าที่อาจจะเรียกสั้นๆว่ากีเม่นะคะ อันนี้
ค่ะสำหรับรอบแรกนะคะอาจารย์อีกก็ได้บอกเราแล้วนะคะว่าความเป็นมาเป็นไปของสำนักฝรั่งเศสฝ่ายบุรพาทิตที่เข้ามามีบทบาทกับประเทศไทยของเรานะคะเข้ามาทำอะไรอย่างไรบ้างและโดยเฉพาะในพื้นที่นครปฐมนะคะ คนฝรั่งเศสเข้ามาทำอะไรกันบ้างนะคะ ลำดับถัดไปนะคะก็จะมาสู่ท่านวิทยากรอีกท่านหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่ยังไม่ทันได้แนะนำนะคะเผอิญท่านติดภารกิจต้องส่งผู้ผู้ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะท่านนี้ก็คือคุณรัฐพงษ์เกตรวมนะคะซึ่งท่านเป็นภัณฑารักษ์ชำนาญการของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์นะคะหรือเราอาจจะเรียกท่านง่ายๆว่าหัวหน้าจ๊อบนะคะท่านท่านก็เป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะทีนี้ในส่วนของ สำนักฝรั่งเศสไปบูรพาทิตกับกับกับเมืองไทยกับนครปฐมเราทราบไปแล้วในบทบาทของ การรวบรวมโบราณวัตถุที่นครปฐมเนี่ยนะคะแล้วก็นำมาจัดแสดงตรงนี้นะคะก็อยากให้ให้ฟังในมุมของ งานบุรพคดีพิพิธภัณฑ์นะคะในส่วนของของ ภัณฑารักษ์นะคะ ค่ะก็ตรงนี้จะเป็นคุณจ๊อบนะคะค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์อีกได้พูดถึงเรื่องของการจัดแสดงโบราณวัตถุที่บนองค์พระปฐมเจดีย์นะคะถ้าถ้าเราที่สนผู้ที่สนใจในเรื่องตรงนี้มาแล้วพอพอจะทราบ ในระยะแรกๆของการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ของเมืองของของนครปฐมเราจะจัดอยู่รอบระเบียงคดค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมจักรหรืออะไรต่างๆนะคะทีนี้ตรงนี้ก็อยากให้คุณจ๊อบนะคะ ได้เล่าในส่วนนี้ให้เราฟังค่ะ
ตรงบริเวณระเบียงคดขององค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยถ้าเราเดินเดินเดินขึ้นไปเนี่ยปัจจุบันเราอาจจะเห็นเป็นเป็นระเบียงเปล่าๆนะครับแต่ว่าในในอดีตเนี่ยตอนที่มีการบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์โดยการก่อเจดีย์ทรงระฆังที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับครอบทับซึ่งซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์เลยเป็นเป็นงานที่มันใหญ่มากนะครับเริ่มดำเนินการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ นะครับมาแล้วเสร็จจริงๆหมายถึงว่าองค์ประกอบเอาเฉพาะองค์ประกอบหลักๆนะครับมาแล้วเสร็จจริงๆประมาณสมัยรห้าแต่ว่าองค์ประกอบย่อยภายในอ่ะองค์ประกอบย่อยต่างๆอาทิเช่นสัตว์เช่นพระอุโบสถนะครับหรือว่าอาคารรองต่างๆเนี่ยมาเสร็จจริงๆประมาณสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ในช่วงในช่วงราวสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยตอนที่ตอนที่การบูรณะพระปฐมเจดีย์ยังดำเนินอยู่เนี่ยตอนนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นเนี่ยซึ่งท่านก็จะเป็นผู้ที่มีความสนใจทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีด้วยนะครับท่านก็เลย